อุตสาหกรรมทางทะเลเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่รัฐบาลไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการทำประมงหรือการเดินเรือพาณิชย์ นั่นทำให้มีแรงงานที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก และแรงงานในภาคส่วนนี้มีวิธีการทำงานที่แตกต่างจากแรงงานทั่วไป ทั้งยังมีความเสี่ยงจากระยะเวลาการทำงานที่ต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ใช้ในปัจจุบันไม่ได้มีความสอดคล้องและครอบคลุมผู้ใช้แรงงานประจำเรือทางรัฐบาลจึงได้ตราพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พ.ศ. 2558 ขึ้น ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน 2559 ที่ผ่านมา เพื่อกำหนดมาตรฐานสภาพการทำงาน พลเอกสิริชัย ดิษฐกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ระบุว่าประเทศไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาว่าด้วยแรงงานทางทะเล พ.ศ. 2559 ขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งการลงนามครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยครอบคลุมไปถึงความปลอดภัย สุขภาพอนามัย การรักษาพยาบาล สวัสดิการ ประกันสังคม โดยกำหนดให้มีมาตรการออกใบรับรองแรงงานทางทะเลในประเทศ เพื่อรับรองว่าผู้ใช้แรงงานทางเรือจะได้รับการรับรองอย่างเป็นธรรมจากการประกอบอาชีพ
สภาพแวดล้อมมันก็ต่าง กับ คนที่ทำงานมันทั่วไปหรือทำงานบนบกอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็ทางรัฐบาลก็เห็นว่าจะต้องมีการออกกฎหมายเฉพาะขึ้นมานะครับก็ เรียกว่าพรบแรงงานทางทะเลนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานระบุต่อว่า พระราชบัญญัติดังกล่าวมีหน่วยงานที่รับผิดชอบและทำหน้าที่บริหารกฎหมายทั้งหมด 4 กระทรวง ได้แก่กระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงคมนาคม และกระทรวงแรงงาน โดยได้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อปฏิบัติตามกฎหมาย และร่วมกันขับเคลื่อนการบังคับใช้กฎหมายนี้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักกลไกประชารัฐมาบูรณาการ
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ ออกกฎหมาย เพิ่งมีบังคับใช้มาใหม่ๆนะครับก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มารับทราบแล้วก็มาทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะ สร้างความรับรู้ให้กับ ส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะ
ทั้งนี้พระราชบัญญัติแรงงานคุ้มครองทางทะเล นอกจากจะช่วยในเรื่องของสวัสดิภาพและสวัสดิการของผู้ใช้แรงงานทางทะเลแล้ว ยังจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ว่าจ้าง รวมทั้งรัฐบาลจะมีรายได้เพิ่มจากการจดทะเบียนเรือ อีกทั้งยังเพิ่มความสามารถในการแข่งขันการค้าระหว่างประเทศอีกด้วย